ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทุกคนนะครับ ครับการย่อย สลายฟางหรือหมัก ข้าววัชพืชนะครับ ข้าวดีดข้าวเด้งข้าวนกข้าวหางนะครับท่านผู้ชม อันนี้ วันนี้นะครับผมก็จะมาให้ดูกันนะครับท่านผู้ชม มาให้ดูกันว่าหลังจากที่ผมได้ฉีด หมัก ของดินเน่าไปนะครับท่านผู้ชมเป็นดินเน่าไป อันนี้ ก็น่าจะได้เดือนละนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะได้เดือนละหรือเดือนเศษๆ ไปสักหน่อยนึงละนะครับท่านผู้ชมน่าจะได้เดือนแล้วก็เดือนเศษๆนะครับ ก็เหมือนที่ผมเคยพูดไว้ว่าประมาณเดือนพฤศจิกานะครับเดี๋ยวผมจะให้มาดู อันนี้ก็เดือนพฤศจิกาละนะครับก็เข้ามากลางเดือนพฤศจิกาท่านผู้ชม พี่น้องเกษตรกร ว่าบางคนก็ประสบความสำเร็จ บางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็เหมือนที่ผมเคยได้พูดไปอยู่นะครับ บางครั้งบางคนนะครับ ก็บอกนะครับว่าท่านผู้ชม ตัวนั้นดีตัวนี้ดีเอาอยู่นะครับตัวนั้นดีตัวนี้ดีเอาอยู่ต้องอย่างนี้ได้ 100% นะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมมาให้ดูกันในณวันนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วให้ท่านผู้ชมก่อนจะทำอะไรให้ใช้ความพินิจพิจารณาดูนะครับพี่น้องเกษตรกรว่า มันเป็นจริงหรือไม่นะครับท่านผู้ชม ผมบอกตรงๆเลย นะครับ เพราะ ผมเป็นคนตรงไปตรงมาและเกษตรตามใจตรงไปตรงมานะครับท่านผู้ชม ไม่อยากจะโดนหลอกนะครับคำว่าโกหกหลอกลวงเนี่ยผมเนี่ยเกลียดมากที่สุดนะครับเกลียดเข้าไส้เลยนะครับท่านผู้ชม คือคำนี้นะครับแล้วเกษตรกรคือโดนหลอกที่สุดนะครับ ไม่ว่าสารพัดอย่างนะครับ ไม่ว่าสารพัดอย่าง ไม่ว่าทั้งสารเคมีทั้งอาหารเสริมทั้ง อาหารรองอะไรเนี่ยนะครับทั้ง หยุกยาอะไรสารพัดอย่างนะครับท่านผู้ชมเกษตรกรโดนหลอกมากๆนะครับ อันนี้ผมต้องพูดตรงๆจะเกิดอะไรขึ้นกับช่องผมผมไม่ได้ว่านะครับท่านผู้ชม มีแต่คนทำนะคนที่ออกมาพูดนะครับแต่ถ้ามันจะเป็นจริงเนี่ยมันมีน้อยมากนะครับมันมีน้อยมาก เขาหวังเอาแต่ยอดวิวเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะครับท่านผู้ชม เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง อันนี้ ผมให้ดูกันนะครับ นี่นะครับที่ผมบอกกับท่านผู้ชมไว้ว่าให้ดูนะครับ ให้จำนี่ไว้นะครับตั้งแต่ที่ผมมาฉีด หมัก ฟางเข้าไว้นะครับหรือหมักอีดีดอีเด้งนะครับท่านผู้ชมหรือหมักวัชพืชนะครับนี่ผมให้ดูนะครับ แล้วก็ต้นไม้ต้น ตะแบกต้นนี้นะครับนี่ผมให้ดูนะครับ แล้วในณวันนี้มันออกมาเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับผมให้ดูกันใกล้ๆ นะครับ อันนี้ ส่วนใหญ่แล้วผมบอกได้เลยว่า นาแปลงเนี้ยนะครับไม่ค่อยมีอีดีดที่ข้าวมันขึ้นเนี่ยคือข้าวเรานะครับข้าวที่เราปลูก มันออกมากับฟางนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมันออกมากับฟาง ที่ผมได้ให้ดูนะครับ ได้ให้ดูไปมันออกมาในลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ย ว่ามันได้ผลจริงไหมนะครับท่านผู้ชมมันได้ผลจริงไหม บางคนก็ออกมาพูดเหมือนที่ผมบอกแล้วว่าได้ผล 100% นะครับ การที่มันได้ผล 100% คือภาคกลางแล้วเขาทำนาตลอดนะครับท่านผู้ชม เขาไม่ได้ปล่อยให้ ดินแห้งและไม่ได้อยู่อย่างนี้นะครับ ในเมื่อภาคกลางเนี่ยถ้าน้ำมาท่วมเขาทำนาตลอดปีนะครับตอนนี้ก็น้ำท่วมอยู่ตรงไหนที่สูงเขาก็ทำเก็บเกี่ยวแล้ว ประมาณไม่เกิน20วันนะประมาณเนี้ยนะครับท่านผู้ชมเหี่ยวภาคกลางเนี่ยเขาจะทำนะครับ เขาจะทำกันเขาจะทำตลอดนะครับ ปีนึงจะ3 ครั้ง4 ครั้งนะครับท่านผู้ชม แล้วอันนี้น้ำยังไม่แห้งนะครับท่านผู้ชมผมเลยเอาผักบุ้งมาปลูกเข้าไว้นะครับนี่ ข้าวมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะควบคุม ของข้าวดีดข้าวเด้งข้าวนกข้าวหางหรือวัชพืชได้ต้องมีน้ำนะครับนี่ก็ขนาดติดกันอยู่อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมต้องมีน้ำ น้ำเนี่ยสำคัญผมเคยบอกแล้วน้ำเนี่ยสำคัญนะครับ การที่เราจะฉีดยาคุมฆ่าหญ้าไปก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมยิ่งเราหล่อน้ำเลี้ยงได้ไวที่สุด นั่นคือการควบคุมวัชพืชและข้าวดีดข้าวเด้ง ได้ เปอร์เซ็นต์มากที่สุดนะครับได้เปอร์เซ็นต์มากที่สุด ถ้าเรายิ่งใส่น้ำช้า หรือละนา รับน้ำฝนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมปัญหาจะเยอะนะครับเรื่องวัชพืชและเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ นี่ผมให้ดูกัน นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม อันนี้ที่ผมฉีด มันก็อาจจะลายตาหน่อยนะครับท่านผู้ชมไม่มีคนถ่ายทำนะครับ ตอนที่ผมฉีดนะครับ เหมือนที่คลิปพี่ให้ดูไปเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม ตอนผมฉีดเนี่ยผมฉีดตอนเย็นนะครับ ผมฉีดตอนเย็น ท่านผู้ชม ผมฉีดตอนเย็น แล้วตอนเช้ามาผมย่ำเลยนะครับนี่ก็ดูข้าวเขาขึ้นนะครับ อันเนี้ยขนาดข้าวเราเนี่ยเน่าง่ายนะครับท่านผู้ชม ข้าวเราเนี่ยเน่าง่าย แล้วข้าวเรายังเอาไม่อยู่นะครับท่านผู้ชมแล้วเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยข้าวนกข้าวหางเนี่ยนะครับ เม็ดข้าวหนานะครับท่านผู้ชมเนี่ย นะครับ ทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ข้าวนะครับท่านผู้ชม อันนี้ข้าวไม่ใช่หญ้านะครับ ผมให้ดูกันชัดๆนะครับ อันเนี้ย ผมจะมาบอกตรงๆและพูดตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชม พูดตรงๆเลยว่า ให้ท่านผู้ชมได้ใช้ความพินิจพิจารณานะครับให้ท่านผู้ชมได้ใช้ความพินิจพิจารณาดู นะครับ ว่าก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยแล้วที่เรารับชมรับดูมาเนี่ยได้เป็นข้อมูลเนี่ย มันจริงหรือไม่นะครับเหมือนที่ผมพูดไปข้างต้นส่วนมากคนเราจะเอาแต่ยอดวิวนะครับ เอาแต่ยอดคนดูแค่นั้นเพื่อ หาผลประโยชน์นะครับท่านผู้ชม แต่ให้ท่านผู้ชมได้สังเกตอย่างนี้นะครับแล้วตัวผมก็สังเกตอย่างนี้ท่านผู้ชม แล้วเขาภาคกลางเนี่ยเขาทำนาตลอดนะครับ เขาทำนาตลอดปีหนึ่ง3 ครั้ง4 ครั้งเนี่ย ถ้ามันกำจัดได้จริง นะครับถ้ามันกำจัดได้จริงท่านผู้ชม แล้วทำไมเขาต้องไปฉีดยาคุมฆ่าหญ้า นะครับใช่ไหมครับอันนี้ ผมในให้แง่คิดมุมมองกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ แล้วทั้งที่เมล็ดหญ้ามันมาจากไหนนะครับ เขาบอกว่าย่อยได้เลยทั้งข้าวดีดข้าวเด้งทั้งเมล็ดหญ้าฟางนะครับ แต่ถ้าฟางเนี่ยมันเน่าง่ายอยู่ละนะครับท่านผู้ชมมันเน่าง่ายอยู่ละ นะครับ ปั่นสัก2 ครั้งเนี่ยเดี๋ยวมันก็เน่าเดี๋ยวมันก็ กระจุยไปหมดละนะครับ มันไม่ได้ แข็งเหมือนกับท่อนไม้เหมือนกับอะไรนะครับ แค่ฟางบางๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชม แค่2 อาทิตย์เนี่ยฟางเขาย่อยหมดเลยนะครับ แต่ที่สำคัญที่ผมได้ให้สังเกตอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วเขาทำนามาตลอดนะครับ ผมต้องย้ำตรงนี้ เขาทำนามาตลอดตลอดปีเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ถ้าน้ำไม่ท่วมเขาทำนามาตลอดแล้วทำไม เขาต้องฉีดยาคุมฆ่าหญ้าทุกฤดูนะครับ อันนี้ผมให้แง่คิดอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ว่ามันได้ผลหรือไม่นะครับว่ามันได้ผลหรือไม่ อันนี้ผมจะมาสรุปท้ายคลิปนี้อีกทีนึงนะครับ การที่จะควบคุม หรือ จะหมักอีดีดอีเด้งให้ได้ผลต้องมีน้ำนะครับ ต้องมีน้ำ ท่านผู้ชม ถ้าทุกอย่างมันมีน้ำอยู่มันคุมได้หมดนะครับ ก็เหมือนอย่างนี้นะครับนี่ผมปลูกข้าวบุ้งเนี่ย นะครับ ที่น้ำยังไม่เคยแห้งมันก็ขึ้นไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เอามาให้ดูกันนะครับ การหมักอีดีดอีเด้งนะครับ มันได้ผลจริงหรือไม่นะครับท่านผู้ชมให้ใช้ความพินิจพิจารณาดูสำหรับคลิปนี้ ก็เอามาฝากกับท่านผู้ชม อย่างนี้นะครับ